Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman กับเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมในช่วงเวลาเย็นๆแห่งนี้นะ ก็ใกล้จะหมดเวลาลีกขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับทุกคนที่แบบว่ายังอยู่ห่างไกลจาก rank Dominator นะครับอ่าก็ขยันกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ตัวพี่เองก็ ไม่ได้เล่นเลยวันนี้นะครับ ยังเพิ่งจะเปิดเข้าเกมมานะ ก็เดาว่าน่าจะตก rank Dominator ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเวลาตีอยู่นะครับ ไม่เท่าไหร่จริงๆ แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้นะ ถ้าประมาทก็จะอดแดกเหมือนลีกอ่านกหนังกระติกนะครับ นิโคนิกโตซอรัสนะครับ <laughs> เออ ให้มันได้อย่างนี้สิก็คนมันไม่มีเวลานี่ฝ่า ก็อิจฉาคนที่มันมีเวลาเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปไล่ขวดเอาก็ได้นะครับ อืม เพราะไดโนเสาร์พี่ก็เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นมานิดๆหน่อยๆ นะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยที่ฟัก <laughs> อ่ะ ก็ ยังไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะ อ่ะ ก็เข้ามาอ่ะสรุปผลลีกก่อนกันแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ มาดูความเสี่ยงของเราหน่อยแล้วกันที่เราจะไม่ได้นะครับ เฮ้ย ยังอยู่ rank เพชรอยู่อ่ะ <laughs> อ่ะ ผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ เก้าสิบแปด นะครับ มีแต้มอยู่ สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะ อุ้ย ผู้ตามเขาตามมาแล้วอ่ะ อันดับร้อยนะ มีแต้มอยู่ สองพันกับสิบ อุ้ย ห่างกันแค่ เก้าสิบ เองอ่ะ บ้าบอจะจัดเลยอ่ะ ดูอันดับหนึ่งดิ อุ้ย สี่พันห้าร้อย เลยเหรอ อะไรจะเล่นเฟียสกันขนาดนี้ <laughs> จะรีบกันไปไหนเนี่ยฮะ แข่งกันพายใช่ไหมโอเค แต่ผมจะยังไม่ตีลีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเร้าใจเท่าไหร่ โอ้ยังเหลือเวลาต้องสามชั่วโมงครึ่งเนี่ย โถเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวจะให้ชมก่อนนะว่าผมไม่ได้เล่นจริงๆเลยนะครับ นี่ไงนี่คือหลักฐานนะครับ <laughs> เรียกว่าพร้อมทุกตัว ดู ดูได้เลย <laughs> ยังไม่ได้เล่นจริงๆเลยนะโอ้โหไดโนเสาร์ผมเยอะมากเลยนะครับ โอเคอ่ะก็ ยังไม่เล่นอ่ะ สำหรับคนเก่งแล้ว เดี๋ยวเล่นเวลาไหนก็ได้นะครับ อ่าผมไปตามแต้ม Cat of Titan ก่อนดีฟ่าเล่น Is a Wet Out ก่อนดีฟ่านะครับเลย <laughs> ก็ตีไดโนเสาร์มาหลายวันแล้วอ่ะความเบื่อก็มีในจิตใจเหมือนกันนะครับอ่า หลีกบ้าอะไรยาวชิบหาย <laughs> นะทุกคนคิดเหมือนผมว่าหลีกบ้าอะไรยาวชิบหายเลยทีเดียวเอ่อเอาตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไม่เอาดีฟ่าเอาตัวนี้ตัวนี้โอเคแค่นี้ก็ไหวแล้วแหละโอ้โหไม่ได้ยากเท่าไหร่เลือดพันนิดๆนะครับเลย อ่ะเอามาสโตดอนออกมาคำรามบ้างนะบ้ามันเป็นช้างอย่าไปคำรามได้ไง <laughs> อ่าผมก็จะ ไม่ป้องกันป้องกันเสียเกียรติโอ้โหให้มันรู้ซะมั่งว่าสัตว์โลกล้านปีเราแข็งแกร่งแค่ไหนมาเลยโจมตีหนึ่งเห็นไหมล้มเราไม่ได้โอ้โหความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าไม่ต้องดูไม่ต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นน่ะเป็นไงล่ะ เห็นถึงความเก่งของฉันหรือยัง ฉันจะตายแล้วอ๋อตายเลย <laughs> ตายตามคำเรียกร้องเออเรียบร้อยไปเลยนะครับนี่ผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ยชิบหายเพิ่งมีแต้มแค่หกเองอ่ะ <laughs> แล้วจะล้มได้ไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ป้องกันทำไมบอกแล้วไม่ต้องป้องกันตายซะเล่นเด็กเร็วนี่ฮะเรียบร้อยไอ้หมูน้อยมาหมูจะมากี่ตัวก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละเข้ามาได้เลย โอ้มันมีแค่สามเองอะเห็นไหมบอกแล้วผมเล่นเด็กเร็ว เรียกว่าสังหารโหดเลยทีเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วเหลือไว้สามเอาเซ่ <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้ เห็นที่แกก็มีแค่หกเท่านั้น ฉันรู้ทะลุปุโปงหมดแล้วว่าแกจะทำอะไรนั่นไง อือหือ หมูจะมาสู้หมีไปได้ยังไงเราให้มันรู้ซะมั่งนะครับอ่า แหมคนเลเวลมาต้องห้าสิบกว่าบ้าชัดๆโอเคตายซะอย่าอยู่เลยตบอีกทีหนึ่งอือหือ สลับมือตบด้วย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิเอาแล้วไงไก่ มาเลยไม่กล้าโจมตีโอ้โหหมีตัวเดียวจัดการหมดไม่มีเหลือเลยนะครับโอ้โห สุดจัดจริงๆตัวนี้ ตบสองมือทีนี้เออหือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไงอ่ะเดี๋ยวมันมันไม่คุ้มอ่ะต้องตบทีละสองมือ <laughs> เออถือว่าจากสองตัวนั้นน่ะแบ่งให้ตัวนี้หมดเลยนะครับโอเค ตุ๊ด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 อ่าก็พี่ก็อ่านคอมเมนต์น้อง เอฟ ซี แล้วนะก็อ่า มีน้องๆหลายคนเลยนะอ่าคอมเมนต์เกมเข้ามานะอ่าก็ให้พี่เล่นเกมนู้นเกมนี้นะอ่าเดี๋ยวพี่ก็จะดูให้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลานะครับอ่าเอาคอมเมนต์อ่านไปบ้างแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ตอบมั้งเลยนะครับอืมเวลามันน้อยฝ่ะ <laughs> เวลามันน้อยฝ่ะ พี่เพิ่งอ่ากลับมาจากทำงานนะครับอืม แย่เลยทีเดียวอ้าวตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเฮ้ยเราไม่มีเลือดเยอะๆมั้งเลยอ่ะ อาการนี้สภาพเนี้ย นี่เราต้องเอาใบไม้ไปหมดเลยป่ะไม่จำเป็นนะครับผมจะเอา อ่าน้ำแข็งไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันเอาอ่าเอาช้างไทยแลนด์ไปนะครับแล้วก็เอาทีนี้ใบไม้แล้วสิ ใบไม้ใบเดียวอุ้ยพันหกเลยเหรอ เยอะไปไหนเนี่ยพันหกอ่ะแต่ damage มันไม่มีเลยนะเอา ไม่ต้องเอาเก่งมากก็ได้เอาอ่าตัวนี้ไปก็แล้วกันเฮ้ยไม่ได้ว่ะเราต้องมีเลือดหน่อยนะโอเค <laughs> สบายสบายลุย มาเลย <laughs> เรื่องความแข็งแกร่งนี้ไม่ต้องพูดถึง มาเลย ไม่ต้องป้องกันด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เอาอีกแล้วนะครับ <laughs> ให้มันรู้กันไปสล็อตจะมันล้มแรดได้ง่ายๆมาไงเปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับ อืมชิบหายโจมตีไม่โจมตีหนึ่งด้วยนะครับอ่าให้มันได้อย่างนี้ผมต้องป้องกันแล้วนะ ถ้าไม่ป้องกันนี่สงสัยจะ จะตายเอาได้ง่ายๆนะ <laughs> มันได้แค่ตานั้นตาเดียวอ่ะ ใจเรามันมันไม่ได้แล้วไง น่าเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอได้สิ <laughs> แกไม่กลัวฉันเลยใช่ไหมนั่นไงเห็นไหมมันป้องกันแค่หนึ่งเองอ่ะโอ้โหใจมัน ใจมันสุดๆอ่ะไอคนนี้ ไอคนนี้ที่ไหนอะ เอ ไอ นะ <laughs> โจมตีสี่นะผมตายเอือโดนถีบยอดหน้าเข้าไปนะครับ มาไม่ต้องกลัวเรามีมาสโตดอนอยู่ ไม่ใช่มาสโตดอนไดโนเทเรียนมา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามมันเหลือ stack หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับช่างมันดีกว่าเหลือไม่เหลือก็เอ้ยมันเหลือ stack หนึ่งว่ะชิบหายแล้วเอ้ยมันยังรอดอยู่ว่ะตายแล้วไงเอ้ยตายแล้ว มันเปลี่ยนตัวหนีชัวร์อันแน่เปลี่ยนมาตัวสองนะครับแต่ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะกล้าบวกหมดอะ <laughs> มาเลยแกจะเปลี่ยนเป็นตัวสองตัวสามฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเดี๋ยวตามไปเก็บก็ได้ มาเลย <laughs> แกคิดว่าแกแน่จริงแกก็เข้ามาใส่เข้ามาได้เลย ฉันจะจัดการให้หมดเลยทีเดียวอันน่าโจมตีหกนะครับผมยังอยู่ บอกแล้วจะตามไปจัดการให้หมดเลย มันระดับมันคนละชั้น <laughs> จะบอกให้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าผมจะไม่ได้ใช้ไม้ตายนะครับอ่ารับ damage อุ้ยไม่ได้นะรับ damage ได้แค่ทีเดียวเลยเนี่ยอ่าป้องกันสามไปก่อนมา <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยตีได้ยัดหน้าเขาให้เรียบร้อย ไอตัวปัญหาก็ตายไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวนั้นมีเลือดต้องพันหกนะครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะมาเลย <laughs> อันน่าไม่โจมตีใจมันไม่ได้อะสิสภาพนี้เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวทันใด เพราะใจเราแน่วแน่ <laughs> อันน่าคิดว่าฉันจะโจมตีสินะฉันไม่โจมตีแกง่ายๆหรอกมาเลย ไงแกก็ต้องโจมตีฉันเยอะแหละโจมตีห้าโอ้โหตายแล้วผมเออเออเออโดนกาดไปสองที เออล้มลงไป ผมโจมตีมันเยอะเลยอ่ะบ้าเลยทีนี้ โจมตีสามเนี่ย <laughs> เอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็เอ่ออุ้ยเหลือร้อยฟ้าเอง ร้อยฟ้าป้องกันหนึ่ง โอ้ถ้าผมป้องกันสองนี่ไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยเนี่ย อืมแต่เรามีสิทธิ์โดนสี่นะมีสิทธิ์โดนสี่เราเราแพ้ได้นะ <laughs> เออเราแพ้ได้นะมีสิทธิ์โดนสี่นะอ่าผมจะป้องกันสองแล้วกันนะ อุ้ยลูกนี้ป้องกันหนึ่งก็ดีอ่ะนี่นะ ถีบหน้าเขาให้มันไส้จะจัดเป็นนกดีๆไม่ชอบไปผสมกับอะไรก็ไม่รู้มา นี่ถ้าผมโดนสี่นี่ผมตายเลยเนี่ยสภาพนี้ไม่น่ารอดนะครับโอเค <laughs> ไม่ไม่ตายก็ได้ แกตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เหม็นขี้หน้ามานานแล้วหนีไม่ไม่ตายก็ได้จิกง่ายๆอย่างนี้ไปเลยเรียบร้อย <laughs> ชนะแล้วนะบรอย โอ้โหคำรามใหญ่อ่านกบินไม่ได้นี่มันคำรามใหญ่เลยทีเดียวนะครับอ่าเฮ้ยการ์ดทองก็น่าเล่นนะถ้าพูดกันตรงๆ <laughs> แต่ไม่ได้นะผมต้องเหลือไดโนเสาร์ไว้ตีลีกก่อนนะครับอ่ะมา มาจัดกันหน่อย ยกต่อไปนะครับเฮ้ย มันเอาเควินมาด้วยอ่ะน้องของเควินมาด้วยอ่ะตายแล้ววิถ้าสมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคิดก่อนถ้าสมบูรณ์แบบใช่ไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ตัวนั้น damage เยอะเราต้องเราต้องแบบว่าปิดเกมแล้วอะไม่ได้แล้วเราต้อง end เกมแล้วนะครับ <laughs> สภาพนี้เราต้อง end เกมทันทีเอาอันนี้ไปนะครับอย่าหาว่าพี่รังแกน้องเลยก็แล้วกันโอ้โหเลเวลมันเยอะๆทั้งนั้นเลย อ่าตัวสุดท้ายไฟใช่ไหมไฟเราก็ต้องมีใบไม้ใช่ไหมเอ้ยเอาเควินไปดีฟ่าโอเค เรียบร้อยแล้วลุย รู้สึกว่าธาตุน้ำแข็งจะเยอะมากเลยนะ <laughs> จริงๆเลยอ่ะเยอะจัดๆเลยทีเดียวเอ่อโจมตีไหม เปิดฉากก่อนเลยดีกว่าไหมไม่ได้ว่ะเปลี่ยนมาเราเราเราสิ้นลายเลยเนี่ยเราแพ้เลยเนี่ยเราโดนปั้งเดียวเราตายเลยเนี่ยอ่ะเก็บไปก่อนนะครับ มา <laughs> แกจะกล้าเปลี่ยนตัวไหมมันบอกกล้าอยู่แล้วล่ะนั่นไงเปลี่ยนมาแล้วนะอู้มีเจ็ดร้อยฝ่าเลยเหรอเยอะไปไหมเนี่ย อันแน่ ยังทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วอ่าผมต้องเปลี่ยนตัวนะถ้าไม่เปลี่ยนตัวผมตายนะครับอ่ะเปลี่ยนตัวก่อน แหว่น้องแหว่ดูหมีดิหมีมีสามร้อยเองป้องกันหนึ่งไปก่อนนะครับยังไงก็รอด <laughs> อุ้ยได้เปรียบมันก็ไม่เหลือแล้วสิอย่างเงี้ย ดูซิมันกล้าโจมตีผมไหมถ้ามันโจมตีมันคือมันเน่าทันทีเลยนะมามันเหลือ stack หนึ่งนะจำเอาไว้นะครับ อันน่าโจมตีหนึ่งเสร็จโกทีนี้นานทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเรื่องความแข็งแกร่งนี่อย่าบอกใคร <laughs> จัดการมันเลยไฮยีโนดอน สังหารโหดมันงับนี่นะ กัดแบบไวๆ <laughs> ส่งสัญญาณระยะไกลเออชิบหายแล้วเราเฮ้ยแต่เราต้องตัวสามเลยนะโอเค ไม่เท่าไหร่ สมตาย อ่าตายลอยน้ำไปเลยทีเดียว <laughs> จะเอาคางทูมไปจัดการก็ไม่ได้นะครับผมจะต้องโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ป้องกันสองอยู่ไหมตาหน้ามันมีสี่เลยนะ เอ่ออยู่นะอยู่อยู่อยู่ป้องกันสองดีกว่าเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่า <laughs> ไม่ได้เลย เราต้องเล่นกันซะหน่อยมาเลยสามร้อยสามสิบสี่นะครับยังไงโจมตีไม่ถึงพันหนึ่งแน่มาเลย <laughs> ไม่ฉันเล่นอะไรสนุกสนุกหน่อย อันแน่ไม่กล้าโจมตีนะครับ <laughs> เอาคางทูมออกมานะครับ จริงจัดการได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่จัดการเก็บสแต็กเอาไว้ <laughs> เอาสิไม่ได้เลย ศึกพี่น้องต้องบังเกิดวันนี้ ระหว่างการ์ด legend ระดับหนึ่งกับการ์ด legendary ระดับสองนะครับเผ่าพันธุ์ตระกูลเดียวกัน <laughs> มาแล้วมาระหว่างเควินผู้พี่แล้วก็เควินผู้น้อง สั่งสอนให้มันรู้ซะหน่อยว่าใครคือพี่คือน้องตายซะอย่าอยู่เลย นี่นะลูกถีบที่แท้จริง <laughs> ชนะละไฟ สะใจแบบสุดๆเลยทีเดียว <laughs> นกปะทะนกเฮ้ยมันยังมีอีกเหรอนกเนี่ย บ้าแล้วเราใช้ไปแล้วอะใช้ไปหมดแล้วอะบ้าแล้วเฮ้ยความสนุกเลยหมดแค่ตรงนี้เลย ปัดโจ เอาสล็อตไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาสล็อตไปรับลูกเตะนก <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิเราแล้วก็เอาตัวนี้ไปปราบมันอืมแล้วก็เฮ้ยเราต้องมีไฟโอเคแค่นี้ละกำลังสวยละกำลังสวยโลนเลยทีเดียว <laughs> เลย มา ห้าร้อยฝ่ายยังไงมันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วอ่ะมันต้องเกรงกลัวเราบ้างอ่ะเพราะเราคือสล็อตในตำนานอ่าสี่ร้อยฝ่าตบเราไม่ตายเราตบก่อนตบก่อนได้เปรียบ ต้องเปิดซะหน่อยโอเค เปิดหัว <laughs> เล็บเรายาวอ่ะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วควรตรงไหนนี่บาดเจ็บไหลแรงตรงนั้นอุ้ยมีเจ็ดร้อยเลยเหรอแต่ผมก็ไม่ตายนะอมตะ อุ้ยไม่กล้าโจมตีด้วยใจมันไม่ได้ไงผมเก็บไว้สองนะครับนานมันมีแค่สาม <laughs> มาเลย เดี๋ยวจะทีมสล็อตตัวเท่าช้างตายได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ ผมมันเป็นไปได้แล้วแหละทีเนี้ย <laughs> เป็นไปได้อย่างแน่นอนมันจะต้องยัดหน้าเราให้หงายเก่งอย่างแน่นอนมาเลยมันมีห้าแล้วทีนี้ โจมตีห้าไปแล้วนะครับสล็อตอุ้ยไม่กล้าถีบอ่ะเพราะว่าเราตัวสูงไงเราตัวสูงไงถีบไม่ถึงนะครับโอเค <laughs> เล่นง่ายเลยทีนี้อ่ะเสือตัวนี้ก็มาสเตอร์เพียวไลออนนะครับอย่าลืมอย่าลืมสะสมกันไว้นะครับเพราะว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยจะทำให้ดูนะว่าแข็งแกร่งแบบไหน ตบเดียวจอดอะดูนี่ไงตบเดียวจอดแข็งแกร่งไหมล่ะ <laughs> แต่เสียดายยังไม่มีร่างไฮบริดนะครับโอ้โหถ้ามีร่างไฮบริดนี่แม่งโคตรเก่งเลยตัวนี้แน่ๆเลยดูจากสีแล้วดูจากอาการแล้วดูจาก damage ที่ปล่อยออกมาแล้ว <laughs> นะฮาคิราชันที่ปล่อยออกมาแล้วจริงๆผมป้องกันแล้วส่วนให้หมดเลยก็ได้นะแต่ไม่เอานะไม่สนุกนะเพราะว่าต้องได้ใช้ไม่ตายนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ อุ้ยสบายเลยอะป้องกันสองก็อยู่แล้วอะเก็บไว้สี่เลย <laughs> ต้องให้ใช้ไม่ตายสูงสุดเลยนะมา โอ้โหไม่เข็ดไม่เข็ดโดนไปเป้งหนึ่งยังไม่เข็ดอีกอะความจริงต้องกลับบ้านแล้วสภาพนี้ต้องวิ่งเข้าป่าเข้าดงไปแล้วโอเค เลือกที่จะป้องกันใช่ไหม <laughs> ได้เลยฉันจะจัดให้แกเต็มๆไม่ต้องมีลดแลกแจกแถมตายซะนี่นะนี่นะงำก็ให้สามทีจุกๆเรียบร้อย <laughs> อ่ะก็ถือว่าเราจะต้องได้การ์ดทองไหมได้สิสภาพนี้จุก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 อ่าได้การ์ดทองจริงๆด้วยวู้ฮู้ก่อนปิดฉากลีกนะครับอ้าว ไม่ได้เล่นเลยอะ <laughs> แต่มึงขยับเนี่ยบ้าชัดๆเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าผ่อนคลายก่อนที่จะระเบิดศึกสุดท้ายของลีกนะครับเออผมต้องระเบิดศึกสุดท้ายอย่างแน่นอนนะเพราะว่าไล่จี้มันจะจัดแล้ว <laughs> อ่ะ สำหรับใครที่แบบว่าอ่าไล่ตามลีกอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้กันทุกคนนะไม่ต้องห่วงตัวพี่อ่ะพี่ได้อยู่แล้วแหละนี่การันตีความเก่งเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าเล่นจนเชี่ยวแล้วทีเดียวขอให้กูมีเวลาเดียวอ่ะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยสำหรับตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย